ทุกคนรู้ไหมคะว่า jennie blackpink เคยพูดนะคะว่า asa เนี่ยคือสมาชิกของ babymonster ที่เธอมองว่าตัวจริงมีเสน่ห์หรือว่า most attractive ที่สุด ถ้าใครเคยดูรายการ Last Evaluation ซึ่งเป็น reality นะคะของทาง babymonster ตอนที่ต้องคัดเลือกสมาชิกเนี่ย จะเห็นนะคะว่า Jennie เคยเข้ามาประเมินสาวๆ babymonster ค่ะ และเธอก็ได้ให้คำแนะนำน้องๆ ในฐานะรุ่นพี่ด้วยค่ะ ซึ่งเธอก็พูดนะคะว่าคนที่เธอรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากที่สุดในชีวิตจริงเนี่ยก็คือ asa ค่ะ เธอบอกว่าหลังจากที่ดู asa แรปนะแล้วก็ perform เนี่ย เธอรู้สึกว่า asa เป็นคนที่มีความมั่นใจมาก flow ดีมากๆ แล้วเธอก็บอกว่าถ้าให้พูดไปแล้วเนี่ย asa คือคนที่เธอรู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดเธอมากที่สุดในชีวิตจริง ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะตรงกับ Monstiez หลายคนที่ไปดูคอนเสิร์ต babymonster เหมือนกันที่พูดว่าไปโดน asa ตกนะคะในคอนเสิร์ตเพราะว่าตัวจริงคือจึ้งมากมีเสน่ห์แล้วก็แบบเคลื่อนวงเคลื่อนไหวอะไรคือดูดีมากๆนะคะ นี่นะคะเลยทำให้เป็นที่มาของคำว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเมนใครให้ระวัง asa ไว้ดีๆเพราะว่าแม้กระทั่ง jennie blackpink ก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องน้องน้องเบมอนให้ฟังใหม่อีกเรื่อยๆเลย